ให้นักเรียนไปทำอะไรคะ หารูปอะไรเอ่ย
รูป
รูปอาหารแล้วนำมาทำในใบงานแล้วแยกว่า อาหารที่นักเรียนนำมาเนี่ยมีอาหารหมู่ไหนบ้าง วันนี้ก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนเพื่อน2/2นะคะ อันนี้เป็นของสุนิสา อาหารที่เขานำมาติดในใบงานคืออะไรคะ อ่านออกไหมเอ่ย กุ้งผัดพริกแก
ผัดพริกแก ง
ง ในกุ้งผัดพริกแกงเนี้ยอาหารหมู่ที่1โปรตีนได้แก่อะไรคะ
กุ้
กุ้ง
ง
หมู่ที่2มีไหม
ไม่มี
ไม่มีหมู่ที่3เป็นอะไรคะ
ผักบุ้
ผักบุ้งใบโหระพาพริก
ง ใย พริก
ที่มีในจานนี้นะคะที่มีในจาน ต่อไปอาหารหมู่ที่5ก็คือ
ไข่
ไขมันที่อยู่ในจานนี้ก็คือ
มัน
น้ำมันที่ใช้ผัด กุ้งนั่นเอง บางคนเขียนมาเลยโปรตีนได้แก่เนื้อปลาถั่วนมไข่ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในจานนี้เราแค่เอาภาพที่มันมีในภาพ มาเขียนนะคะตัวอย่างต่อไปของ
หัวหน้า
ชนิตาภานะคะอาหารที่ชนิตาภานำมาติดในนี้คือ
ผัดไทย
ผัดไทย ผัดไทยมีโปรตีนก็คือ
กุ้งไข
กุ้งกั่บไข่แล้วมีคาร์โบไฮเดรตก็คือ
เส้นเล็ก
เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นผัดไทยแล้วมีวิตามินก็คือ อะไรคะวิตามิน
ผัก
มีผักขึ้นช่ายเหรอคะ มีแครอทด้วยมีอะไรอีกคะ
ถั่วงอก
ถั่วงอกแล้วก็มะนาวแล้ว
มะนาว
มีอาหารหมู่ที่5ก็คือ น้ำมันที่ผัด ไทยนี่เอง ต่อไป ของใครเอ่ย อาหารชื่ออะไรคะ อาหารนี้ชื่อ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเป็นของพิชยะนั่นเองนะคะ ในข้าวต้มมีโปรตีนคือ
เนื้อกุ้ง
เนื้อกุ้ง อะไรอีก หอยอะไรคะหอยนางรมพิชยะเขียนเป็นหอยนาง รำหอยนางรมนะคะ ไม่มีตัวนี้ คาร์โบไฮเดรตในข้าวต้มก็คือ อะไรคะคาร์โบไฮเดรตคือ ข้าวนั่นเองและวิตามินในข้าวต้มก็คือ อะไรคะผักอะไรเอ่ย
ผักชี
ผักชีแล้วไขมันในข้าวต้มก็คือ ไขมันหมูนั่นเองนะคะ ยังไม่หมด มีคนทำสวยเรียบร้อยมาเยอะเหมือนกัน
นาดี
อันนี้เป็นของนัทลดีนัทลดีเอาภาพอาหารอะไรมาคะ อะไรคะอาหารทะเลมีอะไรบ้างอะ
มีปลา
อันนี้อะไรเอ่ยปูทะเลอันนี้ล่ะคะ ปลาทอดอันนี้ ยำกุ้งโอ้อันนี้ล่ะคะ หมึกต้ม โปรตีนมีอะไรบ้างในนี้มีโปรตีนอะไรบ้าง
ปู
มีปลา มีปูมีหมึกมีกุ้ง แล้วคาร์โบไฮเดรตล่ะคะ คาร์โบไฮเดรตในจานนี้คือ อะไรเนี่ยมีไหมอะไรคะข้าวข้าวหอมมะลิและ ไรซ์เบอร์รี่โอ้ ต่อไปหมู่ที่3ในจานนี้มีไหม มีไหมคะ มีอะไรเอ่ย มีอะไร ผัก แล้วเขาเขียนไว้บอกว่ามีผักแล้วก็มีมะนาวจากน้ำจิ้มนะคะแล้วไขมันก็คือ ไขมันคือปลาทอดใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ไขมันคือ น้ำมันที่ใช้ทอดปลาเนี่ยที่เหลืองๆเนี่ยคือน้ำมันนะคะหรือว่าไขมันอ่ะอีกคนนึง คุณครูเคยบอกไว้ว่าถ้าเราหาภาพมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นภาพสีก็ได้เป็นภาพที่เราหาได้ง่ายสะดวก บางคนหนูไม่มีภาพสีแต่หนูมีภาพแบบนี้ หนูตัดมาจากในหนังสือพิมพ์ค่ะแบบนี้ก็ได้แต่ให้เราทราบ แค่นั้นเองว่าเป็นอาหารอะไรอันนี้ก็เป็นของชนกพรชนกพรเอาอะไรมาให้ดูอาหารอะไรคะ คั่ว กลิ้งปลาดุกทะเลใครเคยกินมั่ง <laughs> โปรตีนในจานนี้คือ ปลาดุก คาร์โบไฮเดรตในจานนี้คือ มีไหมคะ เพื่อนไม่เขียนแสดงว่าไม่มีนะคะวิตามินและเกลือแร่ คือ พริก แล้วก็ไขมันได้แก่ น้ำมันที่ใช้คั่วกลิ้งนั่นเอง ปรบมือให้กับผลงานของเพื่อนวันนี้ด้วยทำสวยและเรียบร้อยดีนะคะ ใครยังไม่ส่งหรือว่ายังทำไม่เสร็จก็ รีบนำมาส่งคุณครูนะคะเพราะว่าคุณครูจะ หมดเขตการให้คะแนนด้วยนะคะ พรุ่งนี้ให้อีกวันหนึ่ง ทีนี้มาดูเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนในวันนี้กันก่อนนะคะมาดูที่สไลด์กันเลยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คืออะไรคะ
การสร้างเสริมสุขภาพ
เกี่ยวกับการ
เล่นของใช้
ของเล่นของใช้ปลอดภัยนะคะ ทีนี้เรื่องที่เราจะเรียนต่อจากเรื่องอาหารดีก็คือของเล่นของใช้ปลอดภัยใครมีของเล่นบ้าง มีเต็มเลย เอามือลง มีของเล่นใช่ไหมคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องของเล่นเราต้องมารู้จักของใช้กันก่อนนะคะของใช้เหล่านี้มีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไร หาคนช่วยตอบดีกว่า ใครอยากตอบบ้าง จะตอบได้ไหมต้องดูภาพนี้ก่อน ภาพนี้คือภาพอะไรคะ มีดอ้าว ถามว่ามีดมีประโยชน์อย่างไร แพรวา เอาไว้สับหมูอย่างเดียวหรือเปล่าคะ มีประโยชน์ยังไงอีก
สับพริก
ฮะ
ไว้สับพริก
ไว้สับปีก
พริก
<laughs> เอาไว้ทำกับข้าวนั่นเองใช่ไหมคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของมีดนอกจากมีดจะทำกับข้าวแล้ว ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีก เอาไว้
หั่นผัก
หั่นสิ่งของหรือว่าตัดสิ่งของอันนี้คือประโยชน์ของมีดนะคะ ต่อไป ภาพนี้อะไรเอ่ย
ช้อนส้อม
ให้วสินตอบหน่อยช้อนส้อมมีประโยชน์อย่างไรเอาไปให้วสินเลยค่ะ เอาวสินตอบซิช้อนส้อมมีประโยชน์อย่างไรคะ
เอาไว้กินข้าวได้
ไว้ใช้ กินข้าวกินอาหารแทนการใช้อะไรจับคะ มือจับเป็นการป้องกันโรคนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของช้อนส้อม เอามาเคาะ ศีรษะเล่นได้ไหม ไม่ได้เอาส้อมมาแทงเพื่อนได้ไหม ไม่ได้นั่นไม่ใช่ประโยชน์ของ ไม่ใช่ประโยชน์ของช้อนส้อมนะคะถ้าเอามาเล่นจะเป็นอะไรแทน เป็นอุบัติเหตุเป็นอันตรายนะคะ อ้าวต่อไป เตารีดมีประโยชน์อย่างไร ไม่ต้องใครก็ได้ตอบกันทุกคนเลยเตารีดมีประโยชน์คือไว้ใช้รีดผ้า ซึ่งเตารีดจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน ความร้อนนั่นเองนะคะจากที่ผ้ายับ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 พอเอามาโดนเตารีดที่เสียบปลั๊กเปิดมีความร้อนแล้วผ้าก็จะกลายเป็นผ้าเรียบทันทีไหนใครรีดผ้าเป็นบ้าง โอ้โหมีคนรีดผ้าเป็น มีหลายคนเลยดีมากๆนะคะอันนี้ก็คือประโยชน์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณครูนำมาฝาก และภาพนี้ล่ะ <laughs> เอ้าไตเติ้ลส่งมาให้ไตเติ้ลหน่อยค่ะ ไตเติ้ลตื่นตาตื่นใจกับภาพนี้มาก ไตเติ้ลคะภาพนี้มีประโยชน์ยังไง อะไรบ้างที่เป็นของใช้ในภาพนี้ โทรทัศน์มีประโยชน์ยังไงคะ เอาไว้ดูอะไรบ้าง ดูสารคดีดูข่าว ดูจริงหรือเปล่าคะดูจริงดูการ์ตูนไหมคะ ไม่ดูด้วย อ่ะมีอะไรอีก พัดลมประโยชน์ของพัดลมคือ ทำความเย็นทำให้เราผ่อนคลายสบายด้วยความเย็นจากพัดลมเอาเวีย มีของใช้ที่มีประโยชน์อะไรอีกคะ เหลืออีกอย่างหนึ่ง แมวเป็นของใช้เหรอคะ <laughs> แมวเป็นอะไร สัตว์ใครตอบเนี่ยแมวเป็นของใช้เนี่ย บ้านตันติกรใช้แมวล้างจาน ใช้แมวซักผ้า ใช้แมวไล่หนู <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถใช้ไล่หนูได้ด้วยนะคะแต่แมวเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ของใช้นะคะ ขอบคุณส่งไมค์กลับมา ทีเนี้ยเราทราบประโยชน์ของใช้กันแล้วนอกจากภาพที่คุณครูมาให้ดูเนี่ยมีของใช้อะไรอีกที่เราใช้อยู่ทุกวัน อะไรนะคะจาน ที่ล้างจาน กระทะ พัดลม นอกเหนือจากที่ให้ดูนอกเหนือจากที่ให้ดู เยอะแยะมากมายเลยโต๊ะเก้าอี้ตู้เย็น นั่นแหละค่ะของใช้ในครัวของใช้ในบ้าน ทีนี้เรามาดู อันตรายจากของใช้ในบ้านกันบ้าง อันนี้พูดถึงในบ้านเราไหนใครไม่มีบ้านบ้างใครอยู่ตามศาลาต่างๆบ้าง ใครอยู่ในป่าไม่มีนะคะทุกคนมีบ้านแล้วบ้านของเราก็จะมีของใช้เยอะแยะมากมายซึ่งบางทีของใช้จะมีประโยชน์แล้วเนี่ยถ้าเราใช้ยังไงคะ ใช้ยังไง ถึงจะเป็นอันตรายได้ใช้ยังไง ใช้ไม่ระมัดระวังมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้มาดูกันว่า ของใช้อะไรในบ้าน บ้างที่อาจเป็นอันตรายต่อเรา บ้านเป็นแบบนี้เลยโอ้โหมีของเยอะแยะมากมายตอนนี้หลับตานึกถึงบ้านตัวเอง นึกถึงห้องนอนตัวเองตายวันนี้ลืมพับผ้า